กระทิม
โอ้ยเป็นหลักกินของเขาเจ้าสิบอกตอนไปอยู่บางบัวทอง
<laughs>
เออแล้วเราก็เคยด้วยกันเนาะแม่นบ่
มันอยู่
นี่แม่เอาไปจี
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคน กินข้าวแลงพี่น้อง มาครบแล้วมื้อนี้
ผู้ชายที่เขาเรือแกงใหม่
สบายดีพี่น้อง
แซ่บบ่มัน
มาเด้อกินข้าวยามแลง
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ
อะไร
ไม่มีหรอก
สบายดีพี่น้อง
แกงหน่อไม้ไล่เด้อพี่น้อง
หน่อไม้ไล่
ลูกสาวเอามาแต่บ้านปู่เพิ่น
อืม แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เบิ่งเบิ่งให้พี่น้องมาก่อนมีหยังแหน่ ลูกชิ้นปิ้งพี่น้องเอ้ยฮอทดอก นี่แกงหน่อไม้ อันนั้นของโปรดบ่แม่น แจ่ว
มันแจ่วกินบ่แซ่บ
ไม่รู้แล้ว
เมื่อยย่างกินข้าวกับ
แซ่บอยู่ไหม
แซ่บบ่ มันต้นเด็กน้อยเนาะแม่ก็เฒ่าเลย
เนาะเจ้าก็อย่าพาเขาไว้เนาะก็อย่ากินแซ่บเนาะ
ก็ว่าบ่ได้อยากเฒ่า
สบายดีทุกคน ตอนแรกมันจะขึ้นเวียงนะพี่น้องยังไงมื้อนี้ แล้วอ่ะ พุ่นละมื้อหน้าพุ่นละมื้อนี้มันค่ำละ อีกอย่างก็ ยังบ่ว่างคนจะมารับยังบ่ว่าง หมู่ยังบ่ว่าง ก็เลยบ่ได้ไปครับ คือหน่อยให้กันใหม่
อ่ะจักบ่
มีเท่านี้
ไปเถอะเดียวเลยเดี๋ยวนี้กินแซ่บ
อืม
อืมกูว่าให้แซ่บกู
อืม อ่ากินคำเดียวอ่าแต่กินคำเดียวสิเบิดล่ะ
ไก่ก็กินเดียวกันไก่บ่เคยกินเจอแต่สองคำจักเทื่อ
หน้าบ่อน
มึงก็ห้ามดี
อืม หาเอาแล้วแล้วก็มาเลย
อืม เขาก็บอกเอามาใส่อีก
อืมเอาไปแล้วเราแม็กเรายาแล้ว
อย่าแล้ว กินฮอทดอกก่อนที่นะ
มันจะหลบ อืม
โอ้ยืดไปงานข้างหน้าข้างหลัง
เงี้ย คือแต่หัว
พักแบะ
เรือแต่ก่อน
จักมันแตก
แกะเนี่ย
นะบ่จากมันแบบ
เขากินหัวไปแห้ง
แม่เจ้าจะพับขัวเด้อเพิ่น
เธอกินเป็นนะเจ้า
บัดแดง ไว้ขัวมือวันจันทร์ เอามันกระเปาะก่อนแล้วว่ะ
เธอเธอไปโรงเรียนเนาะอืม
จังว่า
ไม่หันเลยเอาละ
อ่า
ยัง
ลองต้มนะ
บ่จักแม่บ่เห็น
ไม่น่าไม่น่าเฮาอะไร
กูบ่เห็น
มีคนมาเม่นมา คือบ่เปิดซองให้ชาวนางบ่ซะ เปิดบ่นางครับเปิดเอามาให้บอย
ยังรอตอนนี้
เนาะ
โอ้บ่อยากนะ
แต่บอกแม็กนะ เขาบอกแม่นว่า คือบุกไปปล่อยบอกแม็กนะ อยู่ป่าโหซะ
<laughs> แล้วป่าไปปล่อยป่าอยู่อำ ป่าไม่ซ่อนเด้อไปปล่อยกัน
เอ้ยได้ป่าไม่ซ่อน
โอ้โห
อยู่จากมีแล้ว
<laughs>
ในเมืองมีเบิด อยู่กรุงเทพมีถึกจุด
พูดไม่ใหม่เขาหัว
อืม
ฮีเด้อฮีเด้อ
ดื้อ เอามา อยากกินข้าวเขาให้มันกินซะแล้ว
มันจะปักหลาว่าได้เจอเขานะ
กินซะละ
ทำบ่ได้เกลือ
มันไม่ได้ออกไปนำมัน
เอาออกหน้าเด้อเหมือน
วายอยู่ ส่องมาแบบ
เอากันมาหน้าเพิ่น
หน้าสองคน
บ่แม่นผู้อยู่เพื่อน คือเอามันสิแล่นน้ำอยู่มันลงไปหาน่ะ
มันบ่เอิดเนาะ
นะครับ
มันบ่อยากไปบ่เอิ้น
บ่
แล้วบักเป๊สิไปนำ
แฟนมาล่ะ
บ่ได้แค่ พี่แค่นั่นเจ้าเลย
เราก็หาไปอืมแต่ไม่รู้
อ่ะมันหลานไปอย่างเงี้ยอ่ะแม่มาเขามาเฮือนเฮิงร้านมันอยู่เฮือนไหน
เออแสดงพิษแม่ด้วยอยู่เลย
บ่ไปแม่
อยู่ว่าพาไม่อยู่เฮือง
เหนื่อยมาแล้วเจ้า
บ่
อันเป๊ไปน้ำเป๊แบบไปลอยน้ำไปถึงหัวไปละ
อ่ะไอ้กินยาเลย
อืม ง่ายเด้อ
อืม มันสิอยากกินข้าวน้ำแม่คือเสือ
ของหลาบ่เนี่ย
หืมบ่แม่น
ว่าซะ
บ่ฮู้
อ้ายซะ มันนี่นอนแต่ว่าตะเวนมันเนี่ย ที่บุนอนเถอะ
ทิวจังอีโดดบ่
อืมติดต่อคอมเมนต์ไว้ ตอบคอมเมนต์แล้วก็สินอนเลย อันนี้แหละเขาบอกว่าคือบ่ไปปล่อยอยู่ป่าบ่แม็ก แต่ให้บ่แม็กนอนหน้าโคกครับ
ไปป่าไป
อ้ายก็เลยว่า โอ้บ่แม็กเรานอนบ่ได้ดอกเราย่านผีว่ะ
บ่ต้องห่วงเอาพี่ ย่าน
สายนอนได้อยู่ผู้เดียวให้นอนน่ะ
ย่านอยู่แล้วเงินอยู่เฮือนยังเหมือนอยู่กล้องบ่บ่หัว
บอกกันไหนมันนอนอยู่หน้าผู้เดียวกะอยู่
อืม
เอาเขาเอื้อยนอนทางข้างเตียงกับก็มีอยู่
หากมีก็คิด
มันมาเนาะมันอ่ำ
คันคันอาจารย์เนี่ย อาจารย์มือละร้อยคืนละร้อย
อืม
ไปนอนอยู่ ก็คือละแสนเนี่ย
บ่ อืม
หัวไป
ขึ้นไป
จ้างอะไรไหม
บ่
นายไปนอน
บ่จ้างก็ อ่ะอยากอยากมากินบ่อิ่มนะ
อย่าถ้าเราแต่งอย่า
ฮะ
อย่าเนี่ยเราแต่งอย่าไว้
บ่ขอแม่นี่นะอย่าหรอก
แท้เราแต่คอครับ
เอาขอลูกจิ้มเนี่ย
อ๋อเราแต่คอทั้งคอเห็นแบบชิ้นสอดอ่ะ
หมอ บ่ทันบ่ทันเอาชิ้นต่อมามาจำ
เขามามาจำแล้ว
นี่นะ แต่มันยังน้อยอิ่ม
ว่าโอ้ย
อิ่มแล้วผัดยังมาให้มี
เดี๋ยววายวาย
อิ่มด้วย
อืมเอาให้ทั้งมาเอาให้ทั้งมี
มันล่ะเออ
น่าจะดับ
เนาะ
มา
ไม่ต้องติดต่อเลยเนี่ย
มาเยอะจัง นี่มึงใช้วิ่งไอ้เปิดพอกินเปิด
เปิดนั่นมามาจะกิน
บอก
ขึ้นไหม
โอ้ยเปิดเนี่ยเว้ยนะ
ในตุ๊กเนี่ยเอากิโลไปขายค่ะเอื้อมพอสองมื้อเลย
อะไร
ว่านกับมื้อนี้
เออ
ร้อยละสามพันร้อยละสามพัน
มา กับมังคุดกับลำไย
ฮะเอามากินหน่อยละ
นะ
ทับทิมน่ะ
อืมนั่งก่อน
เรียกอะไรเปิด
เอ้ามาแตนทำไมไปกี่จ้ะ
เออเอาไปจีเนี่ยเหรอ
เอาไม่ได้กินต้องกินเลย
เจ้าบอกกินไหม
อ่ะ
กินยัง
ทับทิมน่ะ
อืม
อืม
ลำไยเนี่ย
ก็เก่งนะแหม
อืม มันได้กินลำไยสิกินอยู่หากว่ามันอยากตอน เน่าลำไยอ่ะมันเป็นยังมันคือหมักเน่าบ่บักหลาเอามาแกะบ่เช้านี่ก็เอาให้ม้ากินกับม้าจนบ่กินมันเน่ายังอยู่ในจานในกล่องตู้หั่นเด้
กินทับทิมพี่น้องเลยลำไยมาไหมแม่ลำไยเน่าบ่
ยังว่าคือเห็นบักหลาเอามากินคือเน่า
ทำไมว่าได้เว้ยไอ้ไอ้ควายเออโบราณก็ว่าโต
ได้แล้ววะ
โตไปเห็น
เบิ่งงามบ่เนาะ
นี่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 ไอ้ห่า
อ้าแดงนะพี่น้อง
นี่เอามากะมันเบี้ยมันดัน
ได้อยู่เป็นอยู่
โอ้ยก็เป็นนั่นแหละเบี้ยมันสับหลาบอยู่ในอันนั้นเด้
พี่หา
บ่ อิ่มเราก็กินข้าวมา
มันมันในตู้เย็นบ่มันจัง
บ่นะบ่ตรงนี้กินมันมากองตัวที่กูประจำเดียวเลยนะ
อยู่กรุงเทพน่ะมากินมากินอันนี้
กระทิม
โอ้ยเป็นหลักกินของเขาเจ้าสิเว้านี่ตอนไปอยู่บางบัวทอง
<laughs> ได้ละกิน
เออแล้วเราก็เคยด้วยกันเนาะแม่นบ่
มันอยู่
เจ้าอยู่ปห้าเนาะ
กับไอ้บอยอ่ะ
ในเฮือนในกูสายนะ
ไปกับไอ้บอยอะย่างมาเฮือนเขาเจ้าย่างออกปากซอยเป็นหลักบิดของเขาเจ้าบ่มีเงินซื้อกินเนาะตอนนั้น
เขาเขาเขาเจ้าเห็นละบ้าง
เขา
บ่เห็นดอก
เมื่อกรุงเทพแต่บ่ได้เห็น
ผ่านมาหลายปีเลย
อะไรมัน
ตอนไปอยู่อันเงินเดือนอันจักเดือนก็
เขาโกงเงินเดือนน่ะ
บ่โกงเงินเดือน
เดือนกว่าเออเดือนกว่านี่เงินหกร้อยมั้ง
อืม <laughs>
ไอ้บอยแห่งจักเดือนไอ้บอยสองเดือนไอ้เดือนไอ้ไอ้บอยสองเดือนได้แปดร้อยเนาะ
เฒ่าแก่อันกินนั่นข้าวกับหยังเกาะเฒ่าแก่นะเพิ่นโกงบ่มีเงินสิซื้อกับข้าว
อืม
นี่ซุมมันหล่นนี่บ่ได้เน่า
ลาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ขอบมองขอบใจหลายมื้อนี้บ่ได้ไปไสเลยพี่น้อง ไปปวดหัวเลยมื้อนี้ เลยพักผ่อนบ่ได้ไปไส
แม่ก็เมื่อยเมื่อย
ขอบอกขอบใจเด้อท่านผู้ชม
เมื่อย
มื้อนี้สินอนไวพี่น้องเอ้ยสิเอาให้ใส่ซิวลดก่อน